โย สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมารับชมรับฟังเรื่องของนักล่าอสูรคนหนึ่งที่กำลังตามหาลูกสาวบุญธรรมของเขา ผมไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยไว้ทำคลิปแบบเล่าเรื่องอะไรทำนองเนี้ย แต่ว่าก็อยากทำมันนะแล้วก็หวังว่าจะสนุกไปกับคลิปวิดีโอนี้กันนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องรับชมกันเลยดีกว่านะ อันนี้ก็คือเป็นภาพเป็น footage อะไรจากเกม The Witcher 3 ที่ผมไปเล่นมานะ แล้วก็มันเป็นเกมภาค 3 ครับ แล้วผมก็เล่นเนื้อเรื่องอะไรมันมาพักหนึ่งแล้วล่ะ เพราะงั้นนะถ้าคุณมาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อาจจะงงๆหน่อยว่ามันเรื่องมันเป็นยังไง เอ้ย แต่ไม่เป็นไร ให้เป็นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเอง ผมจะทำให้คุณถึงแม้จะไม่เคยรู้จัก Witcher 3 มาก่อน ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน ไม่เคยดูซีรีส์มาก่อน แต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจแล้วก็สนุกไปกับเรื่องนี้ได้แน่ๆ <laughs> ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ เกริ่นเรื่องสั้นๆก่อนก็คือแกรอเนี่ยเขาเป็นนักล่าอสูรครับเขาหากินกับการเดินทางไปรอบโลกแล้วก็ล่าอสูรเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะ แล้วก็แลกเปลี่ยนกับเงินนะ แน่นอนสิ ใครเขาจะทำฟรีๆล่ะ ชื่อเต็มของแกรอก็คือแกรอออฟลิเวียนะ คือแต่เดิมเนี่ยเขาก็มีชื่อว่าแกรอนี่แหละ แต่ว่าออฟลิเวียที่เติมมาข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นฉายาที่เขาได้รับจากเหตุการณ์หนึ่งในอดีตแล้วเนาะ ซึ่งตลอดช่วงชีวิตอันยาวนานของแกรอเนี่ยเขาได้พบกับลูกสาวบุญธรรมคนหนึ่งครับ ที่ตัวเองเก็บมาเลี้ยง เธอเนี่ยชื่อว่าซิรินะซิริล่า เป็นลูกสาวเป็นเจ้าหญิงของเมืองแห่งหนึ่งที่ล่มสลายไปแล้วนั่นแหละ เป็นเจ้าหญิงแห่งสินทา แกรอเนี่ยก็รับเธอมาเลี้ยงด้วยเหตุผลบางอย่างนะ ก็เลี้ยงไม่ค่อยเป็นหรอกเขาก็เป็นคนแข็งกระด้างนะ แล้วก็พยายามสอนทุกอย่างที่ตนเองรู้ให้ซิริรู้ไปด้วยซิรินะฮะจากเด็กแก่นแก้วก็เรียนรู้เรื่องของ Witcher นะ Witcher ก็คือเป็นชื่อของเหล่านักล่าอสูรที่แกรอเป็นนะฮะนะคะ ซิริก็เรียนรู้หลาย ๆ อย่างทั้งวิชาดาบ ความรู้พื้นฐานเรื่องสัตว์อสูรอะไรทำนองนั้น จากนั้นน่ะพอเวลาผ่านไปหลายปีเนี่ยซิริก็จากแกรอไปนะ พวกเขาก็ไม่ได้เจอกันหลายปีเลยแหละจนกระทั่งซิริกลับมาที่นี่อีกครั้ง การมาของซิริเนี่ยพอแกรอรู้อย่างนั้นเนี่ยจากเดิมอ่ะเขาก็ดีใจอยู่แหละแต่ว่ามันก็มาพร้อมกับความเครียดบางอย่าง นั่นก็คือซิริเนี่ย เธอมาที่ดินแดนแห่งนี้พร้อมกับศัตรูของเธอ เล่าก่อนนะว่า ดินแดนแห่งนี้ที่ผมกำลังเล่าถึงอยู่เนี่ยมันเป็นดินแดนแห่งเวทมนต์แล้วก็มีสัตว์อสูรมีความอันตราย แกรอเนี่ยด้วยความเขาเป็น Witcher เนี่ยเขาก็ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะแต่เป็นพวกกลายพันธุ์เป็นพวกนักสู้ที่ถูกฝึกมาโดยเฉพาะและถูกใช้สารกระตุ้นจนกลายพันธุ์แล้วก็มีความสามารถที่แข็งแกร่งขึ้นนะเพื่อให้สามารถต่อสู้กับอสูรได้อย่างสะดวกเขามีธรรมเนียมของเขามีสำนักของเขาและนอกจากเรื่องของแกรอเนี่ยในพื้นที่ต่างๆของโลกเนี่ยมันก็มีเรื่องลี้ลับอะไรต่างๆเยอะแยะเลยล่ะ ซิริก็คือหนึ่งในนั้นนะซิริเนี่ยเธอสืบสายเลือดมาจากเอลฟ์สมัยก่อนก็คือเป็น ผู้ที่มีเลือดของ Elden Blood อยู่ในตัวนี่แหละผมไม่แน่ใจว่าบรรพบุรุษของเธอเป็นเอลฟ์หรือเปล่านะสายเลือดของซิริเนี่ยมันเป็นสายเลือดที่พิเศษครับเธอมีพลังทำให้เธอสามารถครอบครองพลังที่จะสามารถ เปิดประตูจากภพนี้ไปสู่ภพต่อไปหรือว่าสามารถเคลื่อนที่ระยะไกลได้ ตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยเธอก็ คุมพลังนี้ไม่ค่อยอยู่หรอกและด้วยพลังที่เธอมีนี่แหละมันเลยเป็นตัวจุดชนวนให้ถูกตามล่าโดยคนประสงค์ไม่ดีบางกลุ่มซิริเนี่ยเดินทางกลับมาที่เนี่ยนะและแกเราก็ได้รู้ข่าวจากเพื่อนของเขานะว่าซิริเนี่ยลูกสาวบุญธรรมของฉันเนี่ยนะกำลังถูกตามล่าโดยพวก Wild Hunt ซึ่งเป็นเอลฟ์หัวรุนแรงแกเราก็เลยต้องพยายามเดินทางแกะรอยตามหาซิรินะครับเพราะว่าเธอเดินทางกลับมาโดยไม่ได้บอกใครอะไรเท่าไหร่ก็เลยเดินทางไปซ่อนไปหนีจากพวก Wild Hunt ไปเนี่ยก็เลยต้องออกตามล่าว่าเอ้ยลูกสาวของกูอยู่ไหนวะและทีเนี้ยในเรื่องภาพที่ทุกคนกำลังเห็นเนี่ยคือแกรอใกล้ถึงจุดที่ซิริอยู่แล้วฮะ คือเขาก็ต่อสู้กับพวก Wild Hunt แล้วก็ศัตรูไปตามรายทางนะจนกระทั่งมาถึงที่นี่ในเกาะลึกลับที่มันตั้งอยู่บนพื้นที่ลึกลับของโลกนี่แหละที่มีแต่หมอกอยู่รอบๆเต็มไปหมด คุณจะเห็นได้นะว่าแกรอเนี่ยกำลังล่องเรือไปแล้วก็มีพวกไซเรนเนี่ยมาตามรังควานเขาเป็นระยะระยะเลยโดยแกรอก็เดินทางตามแสงหิ่งห้อยบางอย่างไปนะ เรื่องก็คือซิริเนี่ยเธอไม่ได้เดินทางเพียงลำพังนะเธอเดินทางโดย เดินทางกับมิตรสหายคนหนึ่งที่ชื่ออาราวัต เนี่ยผมไม่รู้ผมออกเสียงชื่อผิดหรือเปล่านะอาราวัตเนี่ยก็คือเป็นเอลฟ์คนหนึ่งนะที่ไม่ได้หมายจะทำร้ายซิริแค่พยายามจะปกป้องเธอจากคนที่หวังจะชิงพลังของเธอคือแกรอเนี่ยไปเจออาราวัตมาเว้ยอาราวัตที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยก็เลยเหมือนจะชี้ทางให้แกรอรู้ว่าเอ้ยลูกสาวบุญธรรมของเจ้าเนี่ยอยู่ที่เกาะแห่งนี้นะฉันพาเธอไปซ่อนเอาไว้ทำนองนั้น แล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าแสงหิ่งห้อยที่แกรอกำลังตามอยู่เนี่ยมาจากไหน คุณจะเห็นได้เลยนะว่ามันทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่าโดนไซเรนสัตว์อสูรโจมตีจนเรือล่มอะนะ แต่แกเราก็ยังว่ายน้ำจนเดินทางขึ้นเกาะได้ ด้วยดีนะทีนี้พอเขาเดินตามแสงหิ่งห้อยไปก็จะเจออสูรมาโจมตีตามรายทางเลย จะมีอสูรรูปร่างแปลกประหลาดที่มีพลังในการพรางตัวอะไรทำนองเนี้ย ซึ่งด้วยความที่เขาเป็นนักล่าอสูรนะศัตรูพวกนี้ก็ไม่ระคาย มือเท่าไหร่หรอกแค่มันจะถ่วงเวลาอะไรได้นิดหน่อย แกรอก็จัดการพวกอสัตว์อสูรไปเรื่อยๆนะขณะเดิน ทางตามหาว่าซิริอยู่ที่ไหน แสงหิ่งห้อยเนี่ยนำทางเขาไปยังกระท่อมแห่งหนึ่งที่อยู่ บริเวณเหนือสุดของเกาะเล็กๆแห่งนี้นะเขาพบว่าภายในมีใครบางคนอยู่ข้างในนั้นหลายคนเลย แล้วพอตัวเองเอ่ยชื่อออกไปเนี่ยแล้วก็บอกว่ากำลังมาตามหาลูกสาวเนี่ย พวกเขาก็ปะติดปะต่อเรื่องราวได้ทันทีว่าแกรอเนี่ยคือ Witcher ชื่อดังที่เคยมีเรื่องราวเล่าขานมาตามบทกวีก็คือจะสื่อให้เห็นนะว่าแกรอเนี่ยก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลยนะเจ้าคนแคระพวกนี้ก็เหมือนจะรู้เรื่องของซิรินิดหน่อยแหละแล้วก็ไม่ยินดีจะช่วยแกรอสักเท่าไหร่เพราะว่าพวกเขาไม่ค่อยไว้ใจแกรอนะเกาะแห่งนี้มันเป็นเกาะแห่งเวทมนต์นะแกรอก็สงสัยว่าเจ้าพวกคนที่อยู่ในกระท่อมเนี่ยมันมาที่นี่ได้ยังไงพวกเขาก็เล่าให้ฟังตามตรงว่าตัวเองเนี่ยเป็นกลุ่มอะไรสักอย่างเนี่ยกลุ่มพ่อค้าหรือกลุ่มอะไรไม่รู้ว่าผมก็จำไม่ได้ เขาบอกว่าพวกตัวเองเนี่ยคือไปเจอแผนที่ขุมทรัพย์ไปซื้อแผนที่ขุมทรัพย์มาที่นำทางมาที่เกาะแห่งนี้ก็เลยเดินทางมากันแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเกาะที่ ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกและอันตรายอย่างนี้คือระหว่างเดินทางขึ้นเกาะมาเนี่ยก็ถูกฆ่าไปหลายคนโดยพวกอสูรแล้วนะก็เลย มาเจอกระท่อมนี้เข้าก็เลยมาหลบภัย แล้วพวกเขาก็จะไม่บอกอะไรไม่เปิดประตูจนกว่าแกรอจะช่วยหาเพื่อนของพวกเขาที่กระจายไปตามโซนต่างๆเนี่ยแกรอก็จะมีตัวเลือกนะครับว่าเขาจะสามารถทุบประตูใช้ถ้อยคำรุนแรงเพื่อให้พวกนี้เปิดประตู แล้วก็ตอบสิ่งที่ต้องการเลยไหมแต่แกรอที่ผมกำลังควบคุมอยู่เนี่ยเขาก็ผมให้เขาเลือกในการประนีประนอมนะครับช่วยทำตามคำขอของพวกคนแคระคือก็รู้แหละว่าสถานการณ์เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าซิริกำลังบาดเจ็บอยู่และอาจจะต้องการความช่วยเหลือโดยด่วนแต่ว่าก็ยังใจเย็นอยู่นะ ทีนี้แกรอก็รู้นะว่า นอกจากกลุ่มคนแคระที่อยู่ในกระท่อมเนี่ยก็มีคนแคระคือก็รู้แล้วนะว่าพวกนี้เป็นคนแคระคนแคระก็คือเผ่าพันธุ์ที่ตัวเล็กกว่ามนุษย์นะฮะแล้วก็มีความชำนาญในการสร้างอุปกรณ์เกือกม้าข้าวของเครื่องใช้ดาบโล่อะไรทำนองนั้นน่ะในกระท่อมเนี่ยมีคนแคระอยู่จำนวนหนึ่งนะแล้วก็มีรอบๆเกาะเนี่ยก็มีคนแคระกำลังหลงอยู่3ตน3คนแกเราก็เลยต้องเดินทางตามไปหานะฮะแน่นอนว่าก็ถูกพวกสัตว์อสูรไล่ล่าอยู่เป็นระยะระยะเป็นตามรายทางเลย ซึ่งเขาก็จัดการได้โดยไม่มีปัญหาก่อนจะเจอคนแคระคนแรกครับที่แม่งไปหลบอยู่บนโขดหินนะ แล้วก็มีสัตว์อสูรกำลังรอดักอยู่ข้างล่างเขาลงมาไม่ได้ครับแต่พอแกรอมาช่วยจัดการสัตว์อสูรให้แล้วก็ชวนให้ลงมาเนี่ยเขาก็กระโดดลงมาด้วยความดีใจก่อนที่จะคอหักตายซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะฮะ ทีเนี้ยพอไปหาคนแคระคนที่สองเนี่ย ก็โชคดีนะครับที่คนแคระคนนี้เขาหลบอยู่ในประภาคาร ก็คือพยายามขึ้นมาที่สูงเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็ส่องไฟหาเรือที่ผ่านไปผ่านมานั่นแหละ ทีเนี้ยแกเราก็พาเจ้าหมอเนี่ยนะกลับไปรอที่กระท่อมก่อนที่เขาจะไปหาคนที่3คนแคระคนที่3เนี่ยแกรอไม่ได้พบเขาในสภาพที่มีชีวิตนะครับแต่ว่าพบเป็นศพนอนอยู่ในบึงแกเราก็จะช่วยจัดการสัตว์อสูรที่น่าจะเป็นต้นเหตุการตายของคนแคระคนที่3ให้แล้วก็ สำรวจเกาะอะไรนิดหน่อยนะครับก็พบว่าเกาะนี้มันเป็นเกาะเล็กๆที่โล่งกว้างจริงๆมีต้นไม้ที่ไม่รู้มีอายุกี่ร้อยกี่พันปีมาแล้วแต่มันก็มีอารยธรรมอะไรอยู่เนี่ยมันจะมีถนนมีสิ่งก่อสร้างอะไรเล็กๆน้อยๆแกเราก็เดาไม่ออกเหมือนกันว่าที่นี่เคยเป็นอะไรมาก่อนจากนั้นนะครับแกเราก็เดินทางกลับกระท่อมนะซึ่งคราวนี้พอมีคนแคระมาช่วยพูดด้วยเนี่ย คนข้างในเขาก็รู้ว่าเอ้ยนี่มันเสียงพวกของเขานี่ว่ะก็เลยยอมเปิดประตูมาแต่โดยดีนะแล้วจากที่มองพวกเขาแสดงความดีใจกันอยู่พักหนึ่งเนี่ยแกเราก็บอกว่าถ้าจะหนีไปเนี่ยก็ขึ้นมาเรือกับฉันได้นะเพราะว่าฉันเอาเรือมาที่นี่ซึ่งเรือแม่งหักไปแล้วไม่ใช่เรือพังไว้แล้วไม่ใช่เอาเป็นว่าพวกคนแคระเนี่ยก็พยายาม พูดคุยกับแกรอดีๆแล้วก็ปฏิบัติต่อเรื่องราวได้นะว่าแกรอเนี่ยกำลังมาหาลูกสาวของเขาเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือที่เขาพูดนะเอ้ยเดี๋ยวนะลูกสาวที่นายกำลังตามหานั่นน่ะก็คือเป็นผู้หญิงสูงๆผมสีขาวใช่ไหมแกเราก็บอกว่าใช่ แล้วเขาก็บอกว่าโอ้เสียใจด้วยนะ พอเรามาถึงเนี่ยเธอก็ตัวเย็นซีดไปหมดแล้วอะวิญญาณกำลังใกล้จะออกจากร่างแล้วล่ะน่าจะบาดเจ็บและใกล้ตายมาก่อนที่พวกข้าจะพบไม่นานน่ะพูดอะไรทำนองนั้นนะฮะหลังจากนั้นพวกคนแคระก็ปล่อยให้แกรออยู่ที่หน้าประตูเพียงลำพังขณะที่พวกเขาเดินทางไปที่ชายหาดนะ แกรอก็ รู้สึกสลดกับคำที่ได้ยินเมื่อกี้นิดหน่อยก่อนที่จะเปิดประตูไปแล้วก็พบกับลูกสาวที่เขาไม่ได้เจอมานาน ซิริล่านะครับโตเป็นสาวแล้วก็ดูมีภาพลักษณ์แตกต่างกับที่เขาจำได้แต่เขาก็รู้นะครับว่าเนี่ยแหละคือลูกสาวบุญธรรมของเขาแน่นอนแกรอก็ยังชั่งใจอยู่นะครับว่าเธอตายจริงๆหรือเปล่า หลังจากกล้าๆกลัวๆดึงไหล่มามองหน้าชัดๆเนี่ย แกเราก็ประคองร่างของเธอเนี่ยขึ้นมาโอบกอดด้วยความคิดถึงนะ ซึ่งซิริก็ ยังกับเป็นปาฏิหาริย์เลยที่ซิริดูไม่ได้เป็นอะไรมากเธอฟื้นกลับคืนมาแล้วก็กอดตอบแกรอนะ ก็เป็น moment ของพ่อและลูกสาวที่ไม่ได้เจอกันมานานครับในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกันสักทีหลังจากห่างหายกันไปหลายปี